จากรูป ถ้าแบ่งความยาวของด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน และแบ่งความยาวของด้านกว้างออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน จงหาพื้นที่ของส่วนที่แรงเงาทั้งหมด ด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร เมื่อนำมาแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน จะได้ความยาวของแต่ละส่วน ก็คือ เจ็ดจุดสอง หารด้วยหก เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร นั่นคือแต่ละส่วนยาว หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร เท่ากันหมดทุกส่วน และด้านกว้าง ด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ สามจุดหก เซนติเมตร นำมาแบ่งเป็นสามส่วน แต่ละส่วนก็จะมีความกว้างเท่ากับ สามจุดหก หารด้วยสาม เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร เช่นเดียวกัน ถ้าหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ละส่วน หาได้โดยนำความกว้างคูณกับความยาว ซึ่งแต่ละส่วนมีความกว้างและความยาวเท่ากัน ดังนั้นก็เลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่แต่ละส่วนก็สามารถหาได้ โดยนำความกว้างคูณกับความยาว ก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณกับ หนึ่งจุดสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเซนติเมตร พื้นที่ส่วนที่แรงเงามีทั้งหมด ห้า ส่วน ดังนั้นถ้าหาพื้นที่ของส่วนที่แรงเงาทั้งหมด ก็นำห้ามาคูณกับพื้นที่แต่ละส่วน ก็คือคูณกับ หนึ่งจุดสี่สี่ มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสองศูนย์ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ตารางเซนติเมตร